พร้อมทีมะนะฮะเราเรามีโอกาสเจอทีมระดับอย่างนี้นะครับแล้วก็การเล่นหรือแล้วแต่เขาค่อนข้างพอใจกับทีเด็ดเล่นนวันนี้นะครับระบบทุกอย่างได้หมดนะครับมีผิดพลาดเล็กน้อยแต่ก็ไม่เป็นไรแต่เราไม่ควรโดน3-3ทีเพราะว่าเขามองว่าเราก็มีโอกาสที่ยิงได้แต่ก็คือความที่เราไม่คมนะครับไม่เป็นไรเขาค่อนข้างแฮปปี้กับเด็กวันนี้เข้โอกาสเด็กแต่ละคนเล่นกันวันนี้ครับหน้าๆครับโลครับเดียนวิสเตร์โลเดียลูอัพฟิง

ตอนนั้นจดูแ่เ่นเมือนต้นนะครับแล้วก็เขามองว่ากับทิที่โลกเขามอง